YimYamFamily
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ปุ๋ยพาหนูยิ้มหนูแย้ม มาเล่นที่ YuuBaan Studio อีกแล้ว แต่วันนี้นะไม่ได้มาคนเดียว วันนี้นัดกับเพื่อนของหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ ก็คืออะไรใครเอ่ยนะเนี่ยใครอะเสื้อหรือเสื้อฟ้าเจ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 โบกมือทักทายหน่อย กับเจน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 โบกมือทักทายหน่อยเจนเจนคนไหนเนี่ยหาเจนเจนไม่เจอ นี่เจนเจนหนูแย้มกำลังทำอะไรอยู่ล่ะคะ
เร็วเลยมันหนักอ่ะ
หนูยิ้มกับหนูแย้มกำลังตักน้ำใช้ฝักบัวตักน้ำจากลำธารตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวเทให้หนูแล้ว
จะมีลำธารเนาะเจนเจนเจนลงไปก่อนพอเจนเจน
เทมาเลยเทมา
ลงไปละเอานะ เอาลงไปแล้ว ปึ๊บ
เย้
เย้ น้ำเพิ่งไหลลงไปเด็กๆหมุนเลยหมุนเลยไปเลยไปเลย โอ้โหโอ้โหเด็กๆหมุนลงไปแล้ว พ่อบอมก็อยู่ตรงนู้นนั่งโต๊ะอยู่ตรงนู้น
ทำต่อ
ถ้าทำต่อเล่นต่ออึ๊บอ้าว นี่
เราต้องไปให้ถึงจุดนู่นเราช่วยกัน
โอ้ตรงนี้มันจะมีตะไคร่น้ำตรงนี้นะ
เราต้องหนีนะเพราะสมมติว่ามันหอยไม่
เอ้ย นี่ไง มันคือหอยเม่น เขาบอกว่ามันคือหอยเม่นนะตรงนี้ดำๆแท้จริงแล้วมันคือตะไคร่นะคะ
นี่ดี
โอ้โหเด็กๆไปอยู่น้ำตกกันเหรอเนี่ย โอ้โหอ้าวหันหน้ามาหน่อยนะขอถ่ายหน่อยนะเอาเด็กๆนั่งลง
ตรงนี้มันเขียว อยากโดนนะ
2 3โอเค อ่ะหนูยิ้ม
น้ำเย็นมากนะ
น้ำเย็นมากเลยเหรอ
ลองจับดูนะ
ไปลองจับน้ำดูก่อน โอ้ เย็นมาก
นี่อ่ะเพราะมีแต่ไข่น้ำแบบ ไปดูตรงนู้นสีเขียวมาก
ให้หนูยิ้มพาไปดูได้ไหมอ่ะหนูยิ้มถือกล้องไปดูให้ดูได้ไหมอ่ะ
ได้
โอเค
แถวเนี้ย มันโดนน้ำบ่อยทำให้ตะไคร่มันเป็นสีเขียวสีเขียวแบบสีเขียวมากอ่ะ ดูสิ สวยมาก เนี่ยด้วย
โอ้โหหนูยิ้มพาไปทัวร์น้ำตกมานะคะเมื่อกี้อะค่ะตอนนี้ก็สามารถมาเล่นน้ำตรงนี้ได้นะคะแต่ตรงนี้จะเป็นเหมือนน้ำแบบธรรมชาติก็จะมีแบบ สีอาจจะไม่ใสค่ะแต่เด็กๆอะชอบนะคะ ตอนนี้เขาจะไปเล่นสไลเดอร์น้ำอีกแล้วนะคะ เจเจเดี๋ยวเต็มตัวนะถ้าเทหมดนะเจเจวางเลยวางบัวรดน้ำเลย
น้ำมันเริ่ม
ไปเลยหมุนหมุนตัวหมุนตัว ไปแล้วเจเจลงไปแล้วเอาเจนเจนไปตาเจนเจนบ้าง เฮ้ยเจนเจนไปแล้วว้าวเร็วมาก
ได้น้ำจะเทที่นี่แล้วเทให้หมดขวดเลย
ขวดแล้วไป เย้ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลย ลื่นปื๊ดเลย
ดำมาแล้ว
เจนเจนนะ เย้ ว้าวหนูแย้มมา
โอ้โห
โอ้ โอ้ย โอ้ยระวังระวังระวังไปนู่นแล้ว
มันรุนแรงเบอร์นั้นเลยกันลูก
ปึ๊บ เจเจเอาเจนเจนได้ไหมเอาแล้วเจนเจน สไลด์มา ไปแล้ว โอ้ยเด้งดึงดึงดึงเจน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 ดึงดึงโอ้โหดูน้ำก็เฉาะออกเลยดึงดึง โอ้โห เอาน้ำขึ้นไปยังไงอะช่วยกันโอ้โหพลังสามัคคีมากเลย
อันนี้ก็คือฐานทัพ
อ๋อคือฐานทัพเหรอ
นี่น้อง
โอ้โหนี่คือฐานทัพของตัวเองเหรอ
เอาไปบัว
อ้าวเหลืออีกหนึ่งอันทำยังไงดี
เอาบัวมา
ช่วยกันช่วยกันเอาบัวรดน้ำขึ้นก่อน
เราจะล้างตรงนี้
ช่วยจันจันหน่อยช่วยจันจันหน่อย จันจันขึ้นไม่ได้ ช่วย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 
เอาไปเติมน้ำหลายๆอันเลยนะ
ไปเราเล่นแข่งใบไม้กันดีกว่าไหมแม่ปุ๋ยขอใช้ใบนี้นะ หนูยังกำลังหาใบไม้ ไป แล้วให้หนูยิ้มเป็นตัวกำหนดว่าเริ่มแข่งตรงไหนดี
ตรงนี้
เริ่มจากตรงนี้นะ
ทุกคนเริ่มตรงนี้อยู่ข้างกันเลย
ทุกคนเตรียมตัวนะ
1 2 ไป
เริ่มไปแล้ว
ขอเจ๊ก่อน
อุ้ยใคร ไปก่อนโหอันนี้นำอันนี้นำ
เจ๊ จานของเจเร็ว
จอนนำจอนนำ
เจ๊
โอ้ยตามแม่ปุ๋ย
เฮ้ย
ตามด้วยของแม่ปุ๋ย
พ่อ หนูแย้มบอกว่า
โอ้ยแซงแล้ว
อันนั้นของเจ๊
เจเจแซงแม่ปุ๋ยแล้ว
เราจะชนะเย้
เย้ จนชนะ เฮ้ยมาดูกันดีกว่าค่ะหนูยิ้มหนูแย้มเล่นอะไรกันสวัสดีค่ะ
ค่ะเล่น
โอ้ยน่ารักมาก
ว้าว
โอ้ยดูสิ
อัน
ค่ะ
เป็นรูปอะไร
เป็น
น่ารักมากเลยมีผีเสื้อดูดูมียีราฟ
มันนิ่มๆอ่ะ นิ่มๆไข่ดาวนั่นแหละเจมาเบียดจนทำไม
ไข่ดาวโอ้ น่ารัก ตอนนี้มีมุมให้เล่นเพโดด้วยนะคะ ปั้นนี่ไง นี่ตรงนี้นะคะ
หนูจะเอา
นี่ตรงนี้
แม่ปุ๋ยวิดีโออยู่เหรอ
โอ้เป็นกลิ่นส้มแม่เลย ใช่ค่ะหอมมากเลย
เดี๋ยว
อ่ะเชิญนั่งเชิญนั่ง
หนูอยากได้
อ๋อกำลังง่วนอยู่กับการ
มงกุฎ
เล่นเพโดกันใหญ่เลยนะคะเด็กๆ โอ้ดูดูดูหนูยิ้มหนูแย้มวิ่งกันวิ่ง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 ไปอยู่ตรงโน้นแล้วหลบในลำธารเอาเจนเจนมาแล้วเจนเจนไปหลบในลำธารเร็วหนีเร็วหนีเร็ว เร็วเร็ว ไปแล้ว ตอนนี้คือหนีเจเจนะคะเพราะเจเจเป็นปีศาจ
หนูชื่อนาลีค่ะ
ค่ะเชิญค่ะเชิญเล่นกับพี่ยิ้มพี่แย้มเหรอคะค่ะ
แป๊บนึงนะ หนู อยากเจอยิ้มแย้ตั้งนานแล้วค่ะเจไปทาง
น้อง บอกน้องด้วยสิน้องไม่รู้ ระวังระวังอาจจะชนน้องได้ตอนนี้หนีเจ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 มาโน่นแล้วเจเจมีหน้าที่ปีศาจปีศาจเจเจจะทำอะไร จะ
พี่ตั้งกลายเป็นปีศาจคนหนึ่งละ
ตอนนี้เขาหนีแล้วอะเขาหนีไปตรงนู้นไปดักตรงนู้นดีกว่าอ้อมไปที่เดิม
โอเค งั้นให้แม่ปุ๋ยไปดัก
ไปนะ
ตรงฝั่งนั้น
อันนี้ เจอไหมเจอปีศาจไหมเราต้องอยู่ที่หลบภัยของเราดีๆนะ ว้าย เขาเจอแล้ว โอ้โหโดนเลยโดนล่าเลย เร็วหนีเร็ว ไปเร็วกำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ปีศาจปีศาจมานี่ปีศาจเดี๋ยวจะบอกอะไรนะมานี่มานี่ปีศาจ ไม่ต้องตามเขาหรอกเราตามเขาไม่ทันเราต้องดักหน้าเอาโอเคไหมโอเคดักรอเขาเธอต้องหลบนะเธอต้องหลบนะเหมือนเธอต้องอยู่แบบที่แอบแอบก่อนนะเหมือนเธออ้อมอ้อมไปนะ เจเจอยู่ตรงนู้นแล้วเจเจอยู่ตรงนู้นโอเควันนี้สนุกสนานไหมมากับเพื่อนๆโอ้ยงั้นเดี๋ยวเราขอตัวลาไปก่อนดีกว่าไหม bye bye นะคะ